สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการส่องทะลุฟ้านะครับรายการที่จะบอกแนวทางการดำเนินชีวิตของ ทุกๆราศีนะครับประจำเดือนพฤษภาคม นะครับวันนี้เรามาสักวันสุดท้ายของเดือนเลยเหตุผลที่มาวันนี้นะฮะก็เพราะว่า พฤหัสย้ายพรุ่งนี้แล้ว
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าก่อนหน้าที่พฤหัสจะย้ายเนี่ย ส่องทะลุฟ้าของเราก็ไปร่วมงานสำคัญเนาะ
ครับ
ไปร่วมงานสำคัญก็คือไปร่วมงาน จัดทำพระพุทธรูป109 ปีสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร
ครับ ครับ
อย่างภาพโฆษณาที่ได้ดูไปตอนต้นนี่แหละครับนะครับแล้วก็เนี่ยอาจารย์บุญสุภาเนี่ยก็ไปอยู่ที่วัดตั้งแต่วันที่ 20นะ20
ครับ
จนถึง 24 5 วัน
ถูกต้องครับ
นะเป็นงานแห่หลวงพ่อนะครับเป็นงานอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นจากแม่น้ำบางปะกงปีที่254 ปี
ถูกต้องครับ
นี่หลวงพ่อโสธรเราขึ้นจากแม่น้ำมา
ครับ
มากกว่าอายุกรุงเทพนะ
ถูกต้องครับอืม
นะฮะแล้วก็ขึ้นมาปีนี้254 ปี
ฮะ
ในงานก็ เป็นงานคล้ายๆวันที่พวกเราระลึกถึงวันสำคัญวันนั้น
ครับ
ก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยนะครับมาชยันโต มาสวดมนต์ถวายหลวงพ่อโสธรเนี่ย
วันละ
วันละ 109 รูป
109รูปเนี่ยเอ๊ะแปลกนะตรงกับ ของสำนักกรมตำรวจ 109 ปีพอดี
นี่ก็เลขมงคลไง 109 ปีก็เป็นเลขมงคลนะฮะ
เลขมงคล ครับ อ่า
109 รูปก็เป็นเลขมงคลนะฮะ
กี่วันฮะ
5 วัน
5 วันรวด
5 วันเลยนะครับก็ต้องถือว่า
ครับ
เป็นงานพิธีที่ยิ่งใหญ่มากคุณได้ร่วมพิธีตอนที่อัญเชิญหลวงพ่อขึ้นมาไหม
ยิ่งใหญ่ แห่ โอ้โห
โอ้ยขนลุกนะศักดิ์สิทธิ์เนาะ
มหัศจรรย์มหัศจรรย์มหัศจรรย์มากครับ
ศักดิ์สิทธิ์มากๆอยากให้ทุกคนได้ไปดูนะ
ครับ
ปีหน้าก็มีอีก
แต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดใครไม่ได้เห็นเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาภาพนั้นมาให้ดู
อ๋อ
เราภาพนั้นมาให้ดูครับ
นี่เพราะเราไปอยู่ในร่วมในพิธีเนี่ยโอ้โหเห็นแล้ว
ครับ
มีความปิตินะครับมีคนเนี่ยหลั่งไหลมาเยอะปีหน้า255
ครับ
ปีมีเหมือนเดิมวันกลางเดือน
คุณรู้ไหมว่าตาลำเพอเนี่ย
5 ครับ ครับ
เอานางรำมาทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เยอะมากเท่าไหร่
2,000 กว่าคน
2,000 กว่าคน
2,000 กว่าคนครับอันนี้
เดี๋ยวผมดูข้อมูลนิดนึง 2,540 คน
ก็เท่ากับ จำนวนหลวงพ่อจำนวนปีที่หลวงพ่อนั่นพอดี
2540เลย
ครับผมฮะ
254 ปี
ครับ
เนี่ยก็โอ้แล้วก็ท่านผู้ว่าก็มาเอง
ครับ ครับ
นะลำถวายหลวงพ่อตอน 6 โมงเย็นเนี่ย
ครับ
โอ้โหไม่กลับกันเลยนะ
แล้วปิดจ็อบด้วยเจ้าคุณธงชัย
วันดับเทียนชัยเนาะ
ครับ
จุดเทียนชัยวันสุดท้ายก็เจ้าคุณธงชัยมา
อ่า ครับ
ร่วม นะครับก็โอ้โหเป็นพิธีที่ใหญ่มาก
ครับ
แล้วพระก็สำเร็จรุ่ร่วงนะครับเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกที่วัดโสธรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยงดงามมากแต่ละองค์นี่
ครับ ฮะ นี่ฮะนี่ตามนี้เลยครับอันนี้นะฮะ
นะฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าทำไงเอ๊ะอาจารย์บอยถ้าเกิดผมอยากจะได้ไปบูชาสักองค์นี่ผมต้องทำยังไง
อ้าวนี่ไง
อ่า
มี ID กะมีอะไรนะ
อ่า
ID Line ตั้งขึ้นจองได้เลยเข้าไปส่องเข้าไปเนี่ยมีรายละเอียดหมดเลย
ครับ จองได้เลยครับ ครับ
นะถือว่าได้ร่วมในการครบรอบ109 ปีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ แล้วก็เงินส่วนหนึ่งที่มีสองอย่าง
ฮะ
บริจาคทางวัดกับซื้อเครื่องมือการแพทย์ ให้โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ ให้โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
อ๋อนี่ก็แปลว่าแต่ตำรวจอ่ะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมา109 ปีแล้ว
ครับ
เนี่ยแต่ครั้งนี้เมื่อครบรอบ109 ปีเนี่ย ก็ต้องเป็นถือเป็นความสำคัญ
คุณดูเพลงสิ ฮะ
นะครับ
ใครฟังเพลงนี่ส่วนมากจะร้องไห้ นะฮะซึ้ง นะครับ
ถึงแม้วันนี้จะตำรวจจะมีข่าวอะไรกันก็แล้วแต่แต่สถาบันตำรวจ
ครับ คงอยู่
คงอยู่
ครับ
นะครับสถาบันตำรวจเนี่ยเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนโดยตลอด
ถูกต้องครับ
ดังนั้นเราไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งอะไรใดๆแต่ที่เราเกี่ยวจริงๆก็คือความคงอยู่ของสถาบันหลัก
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ
ครับ
ดังนั้นการครบรอบของสถาบัน
อันนี้ก็ให้กำลังใจ
ตำรวจเนี่ย ต้องให้กำลังใจนะให้กำลังใจกันอ้าวไปราศีต่อไป
กำลังใจนะครับอันนี้ ราศีมีน
ราศีมีน
เป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับคอมเมนต์ดีที่สุด
นัก commentator
นะครับ
เป็นเชฟดีไหม
เชฟอันดับหนึ่งของโลก
นี่นะ
นะอันดับหนึ่งของโลก
เราต้องไปหาคนราศีมีนมาทำกับข้าวกินแล้ว
นะฮะ
นะ
เคยไหมว่าที่บ้าน มีการขัดแย้งกัน
ที่บ้านขัดแย้งกัน
ที่บ้านมีการขัดแย้งกัน
อ๋อไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่
ใครขัดแย้งเรื่องครอบครัวแฟนคนรักขัดแย้งกัน
อ๋อคุยกับแฟนไม่รู้เรื่อง
ขัดแย้งเรื่องอะไร ขัดแย้งเรื่องอะไร ขัดแย้งกันเรื่องการเงิน
เรื่องอะไร เรื่องการเงินเหรอ
เรื่องการเงินนะครับ ก็ แบ่งไม่ลงตัว
<laughs>
การขัดแย้งตรงนี้มีไปจนถึงวันที่8ที่9
ถึงวันที่8ที่9 นะครับ
ถึง8ที่ 9เวลาวันที่8ที่9เลิกการขัดแย้งกัน
โอ้โหกลับมาดีเลย
มีดาวสองดวงนี้อยู่กันคู่กันแค่เพียวๆรักกันสดชื่น
รักกันไหม นี่
นะครับอันนี้นะ
นี่ฮะ
ลงตัว นะครับแบ่งกันลงตัว ส่วนตัวเองนะวันที่ 1พฤษภาย้ายอยู่เรือนสัตว์ช้า
วันที่1เป็นไง ครับ
ไปเจอคนหมู่มาก
อ๋อแปลว่าเข้าสังคม
นะครับ
ได้เริ่มมี
นะ
connection
ครับ
เอา connection มาใช้ได้แล้ว
ครับ
นะครับ
ทีเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิด
ต้องจำไม่ผิดสิ
ผมจำได้คร่าวๆคล้ายคลับคลาว่า พระที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นราศีวัวเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่ารู้ทุกเรื่อง
ยกเว้น
เรื่องตัวเอง
เอา
<laughs> ผมก็เลยงงๆกันทำไมถึงบอกว่ารู้ทุกเรื่องยกเว้นตัวเอง
ก็มีคนมาถามแต่เรื่องคนอื่น
โอเค
ไม่มีเวลาคิดเรื่องตัวเอง
เพราะนั้นเก่งทุกอย่างรู้ทุกเรื่อง ไม่รู้เรื่องเดียว
รู้ทุกอย่างยกเว้นงานในหน้าที่
นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้
อยู่ทุกที่ยกเว้นที่ทำงาน
นี่
ทุกหน่วยต้องการยกเว้นต้นสังกัด
นะ
อ่ะ
ทำให้เจ้าตาอย่างไงก็ตามไปอยู่ในราศีไอ้ราศีพฤษภตัวเนี้ย
ต้องมีดีมากกว่าไม่ดี
เกิดไหมว่ามันจะมี3ล็อก
ครับ
ล็อกแรกตั้งแต่วันที่1ไปเนี่ยเข้าในกลุ่มดาวกิติกานี่เคโจโลเลิกตัดระหว่างศุกร์ตรงเนี้ยแต่อย่างพระศุกร์ตรงเนี้ยเขาว่าไงต้องปล้น
ครับ ต้องมีกลยุทธ์นะ
ต้องปล้นต้องวางแผนต้องใช้เทคนิคเนี่ยนะฮะอันนี้
ถึงจะได้มา
ถูกต้องนะฮะอันนี้แต่มาลุ่มกลางๆไปพลิกอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้ก่อน
ไม่เป็นไรตรงนั้นดาวพัก
นะ ฮะ
ตรงนั้นดาวพักพอดี
เอาดาวพักเลยนะฮะอันนี้ให้รู้เลยว่าต้องอะไรต้องปล้นต้องฉกฉวยต้องชกชิง
ต้องมีกลยุทธ์ อย่าทำอะไรแบบเรียบง่ายต้องวางแผนก่อนทำถึงจะได้นะ
ครับ ฮะ
ดังนั้นคนราศีมีนเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ คิดชั้นเดียวไม่ได้
ครับ
ต้องคิดสองชั้น
ครับ ตั้งแต่จัดรายการมาวันนี้น้อยที่สุดในคนดู
น้อยจริงๆนะ
เพราะอะไรจริงๆเพราะอะไรเนี่ยเพราะเราหมดสภาพแล้วหรือว่าไง
ไม่ใช่เพราะเราหมดสภาพหรอกคุณดูดาวพุธดิ
เหรอ
มนอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณดูเดือนหน้า
ทำไม
ดาวพุธเริ่มเดิน
น้อยกว่านี้คนดูน้อยกว่านี้
คนดาวพุธเริ่มเดิน
อ๋อ
แล้วเดินเข้าฝั่งนี้นะ
อ๋อ
มีพลัง
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวก็ตรงนี้ก็เกษตรใช่ไหม
อ๋อ
ตรงนี้เข้าคู่มิตร
อืม
ตรงนี้ก็เป็นมหาจักรตรงนี้เป็นเกษตรอีกแล้ว
อ่ะ
เรารอตรงนั้น
ครับ
นะ
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนรัก
ครับ
นี่ดาวคู่ครองคนรักเนี่ยอย่างที่บอกมีปัญหามีปากเสียงกันระยะถึงเท่าไหร่
วันที่10
ถึงวันที่8 9แล้วก็ย้ายดาวคู่ครองคนรักไปย้ายอยู่เรื่องการเงิน
8 9 พอเข้า วัน โอ้ดีเลยไหม
นะเวลาย้ายอยู่เรื่องการเงินเนี่ย4อยู่เรือน3 3อยู่เรือน5 5อยู่เรือน6 6อยู่เรือน3สลับเรือน
แลกเรือนกันหมดเลย
เวลาแลกเรือนลักษณะอย่างนี้เรื่องเกี่ยวคู่ครองกับคนรักตรงเนี้ย ถือว่าให้คุณ ถือว่าดี ถือว่ามีความก้าวหน้ามีความอะไรต่างๆตัวนี้
แต่จริงๆนานๆสักครั้งนะที่ปริวัติเกษตรทีเดียว4ดวง
ถูกต้องครับ
ครับ
อันนี้ถือว่าดีนะครับแต่ต้องออกกำลังถึงได้นะ นะฮะ
อยู่เฉยๆนี่อดนะ
ครับถูกต้อง
นะต้องมีแรงนะต้องมีแรง
เพราะฉะนั้นที่เรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนรักคู่ส่วนตัวนี้ถือว่าดี
ครับ
จริงๆเนี่ย ไอ้ที่ว่าผู้บัญชาการทีแรกคือดาวพฤหัสตัวเนี้ย คือตัวเองแล้วก็การงานอันเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการงานคุณต้องอะไรคุณต้องปล้น
ต้องปล้นก็คือต้องมีกลยุทธ์มันก็ต้องแลกเปลี่ยนนี่แหละ
นะฮะอันนี้นะฮะประมาณนี้
ดังนั้นเรื่องการงานการเรียนอาจมีน้องๆดูนะ เรื่องที่กำลังไม่ได้ทำงานแต่เรียนหนังสือ
ครับ
อันนี้ต้องแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆ
ฮะ
จึงจะทำให้ความรู้ตัวเองดีขึ้นอาจารย์พอ13ล่ะ
ทีเนี้ยอีกอย่างหนึ่งเรื่องการเงินเนี่ยดับเห็นไหม
ดับ
เพราะนั้นวันที่เท่าไหร่
8
วันที่8วันที่8เนี่ยมีการเสียหายเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
นะฮะต้องระมัดระวังนะครับอันนี้อะไรต่อเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ครับ 13พฤษภาคมดาวตัวเองจะมีพลัง
13 พฤษภาคมเนี่ยมีพระอาทิตย์ตัวนี้ยกเข้า ทับอะไรทับตัวเองทับดาวตัวเอง
ค่ะ
เวลาทับดาวตัวเองก็ไปถึงมีแสงมาส่ง
ตัวเองก็จะมีออร่า
มีออร่า อย่างนี้นะครับ
ถ้าใครเรียนหนังสือก็จะได้คะแนนดีๆในช่วงนั้น
ถูกครับอันนี้นะ
ทำตัวอะไรก็จะโดดเด่นช่วงนั้น
ครับ
ครับ
อ่ะราศีสุดท้าย
อาจารย์นิดเดียว
อันนี้เดียวอ่ะ
ถึงแม้มันจะเป็น ดับนะ
ครับ
แต่ก็ได้ปทุมเกณฑ์อะ ตอนที่ดาวศุกร์ย้ายมาเนี่ยวันที่17วันที่19พฤษภาคมอ่ะ
อันนี้ถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะ
คนราศีมีนจะได้พระศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์ที่เป็นเกษตรด้วยนะคืออันเนี้ยเป็นเกษตรปทุมเกณฑ์
ถือว่าดี ถ้าเมื่อกี้บางทีดูงี้ทำไมถึงไม่ดีบางทีอยู่งี้ไปถึงดีเพราะว่าเราก็ต้องดูไง
ครับ นะได้อย่างนี้ดีเลย
ดี นะครับดีครับอันนี้ดี
ได้รับการส่งเคราะห์จากรอบทิศ
ถูกต้องนะครับอันนี้ถือว่าดีนะฮะอันนี้นะ
นี่นะฮะ ดีนะอ่ะ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับคนราศีมีน
ครับ แคปชั่น
แคปชั่นว่า
ต้องฉกฉวยต้องช่วงชิงต้องปล้น
ทำอะไรต้องมีกลยุทธ์ ทำอะไรต้องมีกลยุทธ์
ต้องปล้นด้วยนะอย่าลืมคำว่าต้องปล้นด้วย
นั่นแหละเอาต้องปล้น นะปุ๊บตำรวจงานเยอะเลยคราวนี้พอต้องปล้นเนี่ย นะฮะ
นะ ต้องฉกฉวยช่วงชิงก็คือปล้น
นะก็ต้องมีกลยุทธ์นะอ้าว พระที่เป็นแก้วด้วยนะครับ เป็นพระแก้ว พระแก้วเนี่ยเราก็เป็นเนื้อแก้วแท้ๆนะครับ ทำมาจากเยอรมัน นะครับเพื่อเป็นการ ทั้งเทิดพระเกียรตินะครับทั้งเผยแพร่ นะพระบารมีของหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับ แก้วก็มีหลายสีนะครับเป็นสีประจำวันเกิดเลยนะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่คือสีส้มนะครับเป็นพระประจำวัน พฤหัสซึ่ง หลวงพ่อโสธรเนี่ยก็เป็นพระปางสมาธิเป็นพระประจำวันพฤหัสนะครับแต่ก็มีสีชมพูครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร นะฮะแก้ว5นิ้วนะครับสีเขียวนะครับแก้ว5นิ้วสีเขียว คนเกิดวันพุธเขียวเหนียวซับใช่ไหมที่เขาพูดกัน นะครับมีวันจันทร์ด้วยสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเป็นสามกษัตริย์นะครับ12นิ้ว นะครับเป็นเนื้อองค์พระเนี่ยหล่อด้วยทองแดงทั้งองค์ นะครับแล้วส่วนฐานเนี่ยก็เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ติดตา นะฮะของตำรวจนะครับอยู่ข้างหลังเนี่ยจะยกให้ดูยังไงดี ตรงนี้หนักมากเลย นะฮะ กล้องเห็นไหมฮะ เป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงิน ครับนี่ก็12นิ้วว่าทำไม่เยอะเลยนะครับรุ่นนี้ทำไม่เยอะ จากนั้นก็จะมี เป็นนี่ไม่ใช่หยกนะฮะเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับทำสี นะครับเป็นสีสนิมเขียวทำให้ดูเหมือนหยกเลยนะครับ เป็นสองขอบนะครับ ใบหน้าก็งดงามมากครับมีทั้ง 12 นิ้วนะครับ องค์นี้ก็เป็น 9 นิ้ว นะครับแล้วก็จะมี 5 นิ้ว นะฮะองค์นี้พิเศษมากครับองค์นี้เป็นเนื้อเงิน นะครับเป็นเนื้อเงิน หล่อด้วยเงิน ขึ้นมาทั้งองค์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเหรียญนะครับเหรียญก็จะทำได้หลายแบบครับ ก็จะมีทั้งเหรียญ ย้อนยุคนะครับเป็นเหรียญอาร์มนะฮะ นะครับเป็นเหรียญอาร์มมีเหรียญสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมสองหน้า นะครับมีเสมานะครับสำหรับผู้หญิงนะฮะเสมาเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีเหรียญมังกรนะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นปีมังกรนะครับก็จะใส่รูปมังกรลงไปด้วยนะครับก็ในนี้ก็จะมีทุกเนื้อเลยมีทั้งทองคำเนื้อเงินเนื้อเงินหน้ากากทองเนื้อเงินลงยานะฮะเนื้อทองทิพย์นะฮะเนื้อทองแดงนะครับพิงโกเนี่ยนะครับนะฮะก็จะมีให้ ผู้ที่สนใจนะครับจะเข้ามาร่วมบูชาก็สามารถเช่าวัตถุมงคลไปบูชาได้ นะครับ